ดีค่ะพี่น้องชาวมีเด a FORCE นักสู้เปลี่ยนระบอบเดินหน้าสู่สาธารณารัฐทุกท่านค่ะไม่รับรัฐธรรมนูญโจรน,นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ100เรื่องของในหลวงที่คนไทยไม่รู้แต่ว่าคุณลุงสนามหลวงนะคะจะมาพาเราไปรู้อะไรมากมายเลยนะคะวันนี้24พฤษภาคม2559นะคะก็มาอยู่ด้วยกันค่ะที่นี่สถานีมีเดียฟอร์สนะคะสถานีที่จะ ร่วมกันเดินหน้านะคะไปสู่การสร้างสาธารณรัฐที่เราจะต้องมีสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเท่าเทียมค่ะเราประชาชนนะคะไม่ใช่พร้อมที่จะมีรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะคะเรายังพร้อมที่จะเลือกตั้งประมุขด้วยตัวของเราเองนะคะพอกันได้แล้วกับการยัดเยียดประมุขของรัฐจากครอบครัวไหนๆเข้ามาให้ประชาชนคนไทยนะคะก็ขอเชิญชวน กลุ่มสตรีสีสยามนะคะมานั่งฟังด้วยกันนะคะจะได้รู้จัก CIA หรือว่าสหรัฐมากขึ้นนะคะแล้วจะได้ออรู้นะคะว่ากษัตริย์ไทยกับ CIA สัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาอย่างไรแล้วมาวันนี้มันยังไงยังไงคะเนี่ยที่กลุ่มสตรีสีสยามเนี่ยไปไล่ทูตสหรัฐแมนเหลือเกินนะคะสำหรับยุคนี้นะคะคุณมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์การเมืองไทยให้ดีก่อนนะ,ะก่อนที่จะไปเคลื่อนไหวอะไรนะคะ คุณลุงคะสวัสดีค่ะครับสวัสดีอาจารย์หวานและท่านฟังที่เคารพรักทุกท่านครับค่ะคุณลุงตั้งหัวข้อมาวันนี้เลยนะคะกษัตริย์ไทยกับ CIA นะคะก็เลยเชิญชวนกลุ่มสตรีสีสยามให้เขามาฟังด้วยนะคะก่อนที่เขาจะไปเคลื่อนไหวอะไรต่อต้านสหรัฐนี่เขาควรจะรู้ประวัติศาสตร์การเมืองไทยให้ดีก่อนนะคะ <c oughs> วันนี้หวังว่าเขาจะมาฟังคุณลุงด้วยด้วยกันนะค,ะคุณลุงเชิญเลยค่ะ ต้องขออภัยนะครับที่ใช้หัวข้อเรื่องก,กษัตริย์ไทยกับ CIA ซึ่งมันค่อนข้างแกอาปเดตนะ,ก,ะกษัตริ์ไทยแปลว่าตกยุคตกสมัยตอนนี้เนี่ยก,กษัตริย์ไทยรู้สึกว่าจะมีเรื่องกับ CIA แล้วนะครับค่ะ <c oughs> มันเป็นยุคที่ว่าพ้นจากไอ้ยุคสงครามเย็นโควอโควอคือเป็นยุคระหว่าง ระบอบทุนน네ิยม <in> <phones> กับระบอบคอมมิวนิสต์ระบบโซเชียลิสต์นะใช่ไหมยุคสมัย2500สมัยสลิดที่อาศัยประเด็นนี้แหละมาล้มจอมพลปอนะครับเพราะจอมพลปอกับเผ่าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเรื่องกับภูมิพลนะภูมิพล่ยมันดื้อนะครับทั้งที่มันฆ่ารัชการที่แปดนะไปมาภูมิพลเนี่ยไปตีตัวสนิทกับเผ่าคอนะครับแล้วก็ไปตีวัสนิทกับสลิด ทีนี้บังเอิญว่าจอมพลปอไปไว้ใจสลิดครับวิธีการของสลิดไม่ยากวันเกิดจอมพลปอสลิดเอาสุนัขหมาเนี่ยนะไปให้จอมพลปอตัวหนึง่งแล้วก็ถามท่านจอมพลปอว่าพี่ท่านรู้ไหมว่าผมซื้อสัตว์เหมือนอะไรว่าไปนู่นนะบอกมึงซื้อสัตว์ขนาดไหนบอกซื้อสัตว์เหมือนหมาที่ผมให้พี่เนี่ยแหละแต่ตอนหลังมันกลายเป็นหมาบ้ามันแว้งกัดเจ้านาย นะฮนะเอนมันเริ่มอิทธิพลจริงอ่ะเริ่มในยุคนั้นนะครับยุคที่ว่าส่งสัญญาณให้สลิดยึดอำนาจจงผลปอเพราะก่อนหน้านั้นนะ่ะทั้งเสนีทั้งคึกฤทธิ์ใครต่อใครในวังเข้าไปคุยกับท่านทูตอเมริกันครับขออนุมัติโอเคเรียบร้อยแล้วนะดังนั้นไอการรัฐประหารทุกครั้งในประเทศนี้นะครับยกเว้นครั้งเดียวยกเว้นในสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกโบวเดดมั้ง 2,490เป็นต้นมานะครับพิชุนวันเนี่ยนะได้รับการอนุมัติจากวอชิงตันทั้งหมดเลยครับแล้วไอการดำเนินการทั้งหลายแหล่เนี่ยพระเสโรจะเป็นฆ่าพระบาททุกชาติไปบ้านของพ่อคนไทยโชคดีที่มีในหลวงอะไรไหมมันก็มาจากหลักสูตรของ CAA นี่แหละครับ ไอ้ความมั่นกงทั้งหลายแหละกลรมนอเนี่ยนะตำราเหมือนกันเลยครับรวมทั้งการสร้างสลิมกปปสเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยนะมันตำราอเมริกันเดียเลยใช้กับทุกๆประเทศเลยครับตอนองซานชูตีไปปราสายช่วงเผด็จก,การทหารพรมา่าก็มีสลิมพมา่าเอาก้อนหินมาคว้างนะครับตอนเกาหลีใต้สมัยก่อนเนี่ย เวลามีม็อบก็จะมีม็อบชนม็อบมีตำรวจทหารของรัฐบาลเผด็จการเนี่ยเข้าไปปนอยู่ในม็อบมันเป็นหลักสูตรครับแต่ประเทศไทยโชคดีหน่อยหนึ่งที่ว่าเขาเอาประเทศไทยเป็นฐานต่อต้านคอมมิวนิสต์หัวหน้าที่ทำหน้าที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์ชื่อกษัตริย์ภูมิพลครับแล้วพอมายุคนึงเนี่ย โซเวียตล่มสลายเริ่มชัดเจนนะยูเนี s ยนโซเวียตโซเชลิสต์รีพับลิกยูเอรนี่นะครับล่มสลายคือไม่มีพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ได้ปกครองไม่ได้ผูกขาดอำนาจในรัสเซียแล้วเรียกว่าเลิกกิจการนะมีการปฏิรูปหลายๆอย่างพรรคคอมมิวนิสต์กลายเป็นพรรคที่คนเขาไม่เอาหรือดูๆจะเป็นพรรคผิดกฎหมายด้วยซ้ำถือว่าเป็นเผด็จการนะคอมมิวนิสต์เนี่ยนะ โลกมันเข้ามาสู่โลกยุคใหม่ที่เรียกว่าโลกาพิวัตรหรือ globalization พิวัตรนี้ไม่ได้แปลว่าจเจริญนะครับพิวัตรแปลว่าเป็นอันเดียวอะโลกทั้งใบเนี่เป็น one world one village คือไม่มีพรมแดนแล้วติดต่อถึงกันหมดครับคุณอยู่ประเทศไหนๆนี่คุยก็รู้เรื่องทันทีเห็นภาพนะแล้วแข่งกันที่ความรู้ความสามารถ ดูอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะถ้าคุณเล่นเน็ตคุณเข้าไปสมัครขอกินการได้เขารู้สึกว่าจะให้โคต้าปีละห้าหมื่นคนเนี่ยนะอันนี้ครับประเทศที่เขาฉลาดประเทศที่เขาฉลาดชาวประชาชนเป็นหลักเขาไม่เอาเชื้อชาตินะครับไอ้พวกเด่นเชื้อชาติเนี่ยขอโทษคุณไปเตะบอลยังไม่ได้เลยนะไปเตะบอลน,นี่ดูถูกเชื้อชาติโดนใบแดงนะครับใช่ไหมคุณไปชี้หน้าดา่าไปเอ่ยเชื้อชาติผิวพันธ์เนี่ย เดี๋ยวนี้เซนซิทีฟมากเรื่องนี้นะครับเรื่องเชื้อชาติชาติกำเนิดนะมันก็จะมีไอ้ประเทศเฮงซวยจริงๆอนะจึงจะเน้นเชื้อชาติครับเราเป็นไทยเอการาชภูมิใจถ้าไปพูดอย่างนี้นะคือขอโทษนะครับพูดตรงๆมันคนไร้การศึกษาไอ้คนที่พูดความเป็นไทยเอการาชเนี่ยปัจจุบันนี้มันเหมือนคนไร้การศึกษานะครับที่พูดเนะี่ยเขาไม่พูดกันแล้ว ปัจจุบันเขาเอามนุษยชาติสิทที่มว์ชนเขาพูดกันตรงนั้นนะครับเขาไม่เบียว่าอออเมริกาไม่ใช่พ่ออะไรไม่มีหรอกเพราะเขามองคนเหมือนกันหมดมันเป็น new order ไปแล้วอ่ะเป็นโลกจัดระเบียบโลกยุคใหม่ที่แข่งกันด้วยความรู้ครับทุนมันก็จะเป็นทุนสมัยใหม่ที่มีการกำกับควบคุมมากขึ้น ใช้เทคโนโลยีเป็นหลักนะครับไม่ใช่สมัยอดัมสบิทคนจะรวยนะคนงานถ่านหินนะนะโรงงานทอผ้าที่เข้ามาเมืองไทยเอาเครื่องจักรเก่าๆเข้ามาสมัยแรกๆเมืองไทยเนี่ยนะเข้ามาทีแรกสี่ห้าสิบปีก่อนเนี่ยโรงงานทอผ้าครับคนงานเป็นหมื่นๆนะนะเอาเครื่องจักรเก่าๆเข้ามาใช้แรงงานเป็นหลักสมัยนี้อย่างนั้นไม่มีแล้วครับใครทำอย่างนั้นเก้งนะครับ สมัยนี้แรงงานราคาถูกไปนู่นไปจีนประเทศจเจริญเขาแรงงานสมองครับใช้ความคิดคนที่รวยที่สุดในโลกอย่างคุณบิลเกตคุณมาร์คซักเบิร์กเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คนงานเยอะแยะไม่ใช่คนที่ทำไฮเทคเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีใช้คนน้อยลงครับแต่คุณไปดูโรงงานสมัยใหม่นะใช้คอมพิวเตอร์หมด ใช้คนควบคุมมาทุกอย่างนะจะใช้คนน้อยลงเพราะฉะนั้นโลกมันเปลี่ยนแล้วแต่บางคนเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนตามโลกบางคนมีชีวิตอยู่ได้มีอาชีพอยู่ได้ด้วยความโง่ความกลัวของคนครับเอาของเก่าๆมาครอบให้คนเชื่อไม่ได้อยู่กับปัจจุบันที่มันพัฒนามันเป็นพลวัตมันเป็นไดนามิก มันเป็นดิจิตอลไอพวกนี้ปรับตัวเข้ากับโลกไม่ได้ฝืนโลกไม่ยอมรับความจริงว่าโลกนี้เป็นโลกที่มันจะต้องหมุนโลกนี้เป็นโลกที่ต้องเคลื่อนไหวไปข้างหน้าครับถ้าคุณหยุดนิ่งเท่ากับคุณล่าหลังเนะี่ยเพราะโลกมันหมุนไปข้างหน้าแล้วมันหมุนเร็วมันเปลี่ยนเร็ว ทุกประเทศมันแข่งขันมาพัฒนาครับแต่ระบอบเผด็จการไทยที่มีกษัตริย์ผูพิพนเป็นประมุขเนี่ยนะไม่ใช่มันนิ่งนะครับมันถอยหลังไปอีกมันจะย้อนไปอีกโลกหมุนด้วยกระแสที่เร็วมากแท้ที่มันอยู่ยเฉๆลอยไปตามโลกไม่ใช่นะมันขวางมันต้องการแช่แข็งเพราะฉะนั้นเราถึงได้เห็นเรื่องแปลก สตรีศรีสยามผม,มรู้สยามเซ็นเตอร์หรือสยามพารากอนเน,นี่ยนะสตรีศรีสยามพวกคุณเนี่ยสงสัยจะเป็นสยามพารากอนคุณไปประท้วงแล้วคุณไม่อายปัถามไม่อายเลยครับคุณมาพูดความเป็นไทยความเป็นไทยของคุณคืออะไรความเป็นไทยของคุณก็คือการดูถูกคนไทยส่วนใหญ่ใช่ไหมความเป็นไทยของคุณคืออะไรความไทยคือไอ้ความที่ว่าแพรไม่รู้จกแพรใช่ไหม เลือกตั้งแพ้สร้างสถานการณ์ใครเป็นพบวทบรครับสมัยคุณยิงรักใครไปเป่นเปานกหวีดชดดาแบงคอบใครไปขัดขวางการเลือกตั้งเราเสียเงินให้คุณซึ่งไม่รู้จะมีไปทาไมเอกสรวงกลาหโหมกองทัพบ,บกเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะมีไปทําไมครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะถ้าไม่มีกองทัพนะประเทศไทยจะเจริญกว่านี้เยอะครับพูดตรงๆเลย บางคนเถียงว,ว่ามีกองทัพเกิดลบจะไปลบกันได้ยังไงถ้าคุณไม่มีกองทัพนะคุณก็ไม่คิดจะลบคุณต้องใช้พิธีเจราจาใช่ไหมเหมื่อที่บ้านคุณไม่มีปืนะคุณจะมีไปทําไมคุณจะไปลบกับใครจะไปลบกับใครครับได้ข่าวว่าวัยนี้มีคนบางคนจะไปปลุกเรื่องเขาพระวิหารไม่รู้จริงไม่จริงนะคนที่เคยโดนขมรจับอเห็นว่าระบอบกษัตริย์จะปลุกลหลายๆเรื่อง เพราะฉะนั้นกองทัพจริงๆไม่จำเป็นจะต้องมีแล้วมาเกณฑ์คนไปเป็นทหารมันก็ไม่ถูกใท้งบประมาณมหาศาลแล้วหลังๆนี่เละเทะไปใหญ่เลยนะหลังๆจะไปซื้อรถถังของจีนเนี่ยเมื่อก่อนจีนมันให้ฟรีนะครับรุ่นเนี้ยแล้วตอนหลังมันเสียบ่อยซ่อมไม่ไหวทํายังไงครับเอาไปทิ้งทะเลเป็นที่อยู่ของปะกาลางังพวกที่ได้ดิบได้ดีจากรถถังจีนมีพวกเดียวครับ คือพวกสัตว์น้ําในทะเลลึกนะก <c oughs> ุ้งหอยปูปลาอาศัยรถถังเออไม่ธรรมดานะกุ้งหอยปูปลาในทะเลไทยนะมีรถถังเป็นบ้านทําแต่เรื่องแบบเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ดูทีวีท่านประธานาธิบดีบารักโอบามาหีนะซึ่งเราก็รู้ว่าอเมริกากับเวียดนามลบก,กันเละมากนะ ทหารอเมริกันมาตายในเวียดนามเป็นหมื่นนะครับจนสร้างแบล็กวอลนะแบล็กวอลคือกำแพงดำยาวแล้วก็เขียนชื่อนะคนที่เสียชีวิตถ้ามายก่องก็มีสร้างหนังเรื่องแลมโบ้นะเป็นฮีโร่ไปสู้กับเวียดนามจริงๆก็คือแพ้มหาอำนาจยิ่งใหญ่มากแต่ทำสงครามที่ไม่เป็นธรรมแพ้ครับ อเมริกาไม่เคยแพ้ใครนะแต่มาแพ้เวียดนามแพ้เลเทราบคาบทิ้งระเบิดแปดรอบโลกนะครับสถิติเนี่ยนะระเบิดที่อเมริกาทิ้งในเวียดนามเอามาเรียงได้แปดรอบโลกทิ้งเฉพาะที่ลาวเนี่ยลาวมีเส้นทางฮูจิมินซึ่งเป็นเส้นทางที่หน่วยจลยุทธ์เวียดนามใช้เนี่ยทิ้งเฉพาะที่ลาวนะครับอาจจะถึงสี่ล้านตัน ตอนนั้นคนที่ลามีแค่สามล้านคนอะไรที่ไม่เป็นธรรมมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันก็ยังแพ้แล้วมาถึงวันนี้ปอนดบารักโอบามาไปเวียดนามแล้วต่อไปจะไปพม่าครับแต่ไม่มาไทยไม่ใช่กลัวกลุ่มสตรีสีสยามพละกรไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้กลัวแต่เขาไม่มาเขารังเกียจคือเขาไม่ครบ ไอ้ที่ไปเข้าต้อนรับบ้างก็คือด้วยความเกรียใจแต่เขาก็พูดตรงๆไปต่อต้านทูดเขาทูดเขาเพียงแต่ย้ำว่าสิ่งที่คุณทำมัน,มนผิดคุณโปน่นอำนาจประชาชนนะคุณไม่ให้มีการเลือกตั้งคุณทำลายรัฐบาลที่บรรยาการเลือกตั้งแล้วคุณจะเข้ามาโกงมากินกันเนี่ยใช้กฎหมายแบบไม่เป็นธรรมผู้หญิงแม่จะนิ้วก็โดน ก็ธรรมดาครับตอนนี้ไปถึงท่านธรรมชโยเนี่ยหลวงพ่อธรรมชโยวัดธรรมกายเนี่ยมีสามสิบต้นเท่าไหร่แล้วมันแปลกมากนะปลายรัชากาลนี้ท่านก็บอกว่าท่านป่วยไปมาบอกใบรับรองแพทย์ปลอมจะไปเล่นงานคนที่ออกใบรับรองแพทย์อีกธรรมชโยท่านป่วยไม่ป่วยทําไมก็ เอาทีมแพทย์ไปดูท่านก็หมดเรื่องบอกไม่ได้เลยมาแล้วครับตอนนี้ออกหมายจับแล้วเลยขั้นตอนอันนี้มันพูดกับพระนะพระทำอะไรผิดมันบอกพระธรรมชโยฟอกเงินครับรับของโจรแล้วมีพระวัดไหนไม่รับของโจรผมถามจะไปรู้ว่าของโจรไม่โจรผมถามว่าพระวัดไหนเวลารับเงินไปถามว่าเงินนี้ได้มาจากไหนมีไหมครับ ถามว่าข่าวสองทุ่มเนี่ยเวลาพระเจ้าเพ่นดินฟ้าชายพระเทศจุฬาพรใครต่อใครองค์สมรับเงินเนี่ยผมถามว่าเคยถามไหมเอามาจากไหนทําอะไรมาบอกว่าฟอกเงินอีกก็าเขาทำคนมีกิจศรัทธาเขาสร้างใหญ่ๆโตๆขนาดนั้นเขาสร้างแล้วคนที่ทําบุญได้ใช้นะครับไม่เหมือนกษาัตริย์ูุิพลนะมันสร้างอะไรให้ประชาชนบ้าง นอกจากสร้างคณะรัฐประหารธรรมชยโยมันไม่เคยไปบังคับใครนะครับเขาไม่เคยบังคับใครเขาไม่เคยให้ทหารยึดอํานาจและธรรมชยโยเนี่ยเขาไม่เคยใช้เงินเสียกองของประชาชนแม้แต่บาทเดียวไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็สร้างทิดเสงให้ประเทศมีวัดอยูต่างประเทศห้าสิบวัดเวลามีทุกวิกตภัยเดืดร้อนระดับโลกเขาก็ไปช่วย อิจฉาเขาครับมาถึงวันนี้นะทะเลาะแม้กระทั่งพระเอาเป็นเอาตาให้ได้ทั้งทั้งที่พวกมันนะคือโจรแท้ๆคือทหารโจรของกษัตริย์โจรมาถึงวันนี้เนี่ยอเมริกาไม่ได้หนุนกษัตริย์ไทยอีกแล้วอเมริกาไปคบกับชาติที่กษัตริย์ไทยหาว่าเป็นโคมนิษ์ ไปคบกับเวียดนามคบกับพม่าพม่าสมัยในวินในประกาศเป็นสังคมนิยมนะครับไทยเนี่ยมันเปลี่ยนสภาพเพราะฉะนั้นผมตึองบอกว่าบางทีต้องขออภัยนะไอ้เรื่องที่จะคุยวันนี้กษัตริย์ไทยกับซีเอมันอาจจะเป็นเรื่องย้อนยุคนะแต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนให้เราได้เห็นให้เราได้ดูนะครับว่าเปรียบเทียบว่าปัจจุบันทำไม ทำไมมาถึงมาได้ถึงเพียงนี้นะครับ